สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับผม วันนี้มารีวิว ชุดกระแตะนะครับ กระเช้าติด หน้าหลัง อันนี้เป็นของ แอล สี่สิบ นะครับ แอล สี่สิบ ตรงรุ่นนะครับ กระแตะติด ท้ายติดหัวติดท้ายครับ กระแตะชุดหน้านี้ก็คือ ใช้ สวมกับบูทสลักใบมีดเลยนะครับ จะสวมกับบูทสลักใบมีด ยกสูงจากพื้นครับผม พอยกขึ้นแล้วก็ จะสูงประมาณนี้ครับผม สูงประมาณนี้ ครับผม อันนี้พาดูชุดหน้าก่อน ชุดหน้าก็จะออกมา รูปแบบนี้ อันนี้เป็นตรงรุ่นของ แอล สี่สิบ นะครับผม แท็กเตอร์ แอล สี่สิบ ครับตรงรุ่น ครับอันนี้ก็คือชุดหน้าครับผม เวลาติดไปแล้วก็จะอยู่ทรงนี้ ย้อนแสงเนาะมันย้อนแสงหน่อย แล้วก็ มาดูชุดหลัง นี่คือชุดหลังครับผม ลูกค้าสั่ง สั่งทำครับลูกค้าสั่งทำพร้อมชุดหน้าหลังเลย ก็คือทำพร้อมชุดหน้าหลัง ออกมาแล้วโดยรวมก็จะประมาณนี้ ครับผม โดยรวมก็จะประมาณนี้อันนี้คือชุดท้าย ชุดติดท้าย ตรงนี้ก็คือหู หู ใส่ แขนข้างแขนกลางครับผมใช้ยกขึ้นยกลงได้ ใช้ยกขึ้นยกลงได้ หูสลักครับผม หูสลักอันนี้คือชุดท้ายครับผม รวมหน้าหลัง รวมชุดหน้าหลังแล้วก็จะ ติดแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้ ครับผมจะอยู่ประมาณนี้ รวมชุดหน้าหลังนะฮะไวๆหน่อย โอเคครับผม รีวิวถ้าใครสนใจ สั่งได้นะครับผม สั่งได้ รับประกอบรับ ดี ไอ วาย งาน งานเหล็กงานกลึงงานซ่อม งานทุกงานครับ ทุกงาน ก็ รับอยู่เรื่อยๆครับผมมีออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆ ชุดหลังตอนนี้เหลือติดออเดอร์อยู่สอง สองชิ้นนะครับผมสองชิ้น ของในหมู่บ้าน และอีกอันก็ของหมู่บ้านใกล้เคียง ครับ ทุกชิ้นออกแบบเองทั้งหมดครับผม สัญลักษณ์ก็จะเป็น เอ็ม ที พี ครับเป็นโลโก้ของทางร้านนะครับ เป็นโลโก้ของทางร้านเอง ครับผม เอ็ม ที พี ก็คือย่อมาจากมิตรภาพครับผมตรงตัวมิตรภาพกลการโอเคครับขอบคุณครับเบยเบย